สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาต่อทะเบียนรถออนไลน์นะครับถึงแม้ว่ารถยนต์ของคุณนะครับมีอายุเกิน เจ็ด ปีไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะครับช่วงนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาเปิดให้เป็นกรณีพิเศษนะครับก็คือว่ารถยนต์ที่มีอายุ เกิน เจ็ด ปีสามารถที่จะต่อทะเบียนออนไลน์ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องไปตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าข้อมูลจากการตรวจสภาพรถเนี่ยมันจะได้เข้าไปในระบบของกรมการขนส่งนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ตรวจสภาพรถนะครับจะไม่สามารถที่จะต่อทะเบียนออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการต่อเนี่ยทำยังไงนะครับขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็คือตามลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เข้ามา ล็อกอินที่หน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับให้ไปคลิกที่ลงทะเบียนสมาชิกใหม่นะครับ ก็กรอกเอกสารให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารด้วยนะครับแล้วก็บันทึกนะครับ สำหรับใครนะครับที่เคย ลงทะเบียนไปแล้วนะครับก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็ password นะครับแล้วก็ คลิกที่เข้าสู่ระบบครับ พอเข้ามานะครับก็จะเข้าหน้าของสมาชิกก็คือของเรานะครับ มาที่เมนูบริการนะครับแล้วก็ชำระภาษีรถประจำปีนะครับ แล้วก็เมนูย่อยนะครับให้เราไปคลิกที่ชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ามาที่หน้านี้นะครับระบบนะครับจะแสดงรายการข้อมูลการลงทะเบียนรถของเรานะครับเราก็คลิกไปที่ตรงยื่นภาษีนะครับยื่นชำระภาษีเลือก รถยนต์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยลงทะเบียนรถเลยนะครับก็คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนรถนะครับ เลือกตัวนี้ได้นะครับกรอกข้อมูลนะครับ ใส่ทะเบียนรถแล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกนะครับถ้าเกิดว่ามีการบันทึกไปแล้วนะครับให้เราคลิกที่ยื่นชำระภาษีนะครับมาถึงหน้านี้นะครับข้อมูลการยื่นชำระภาษีนะครับระบบก็จะแสดงทะเบียนรถยนต์ของเรายี่ห้อรถวันสิ้นอายุภาษีนะครับแล้วก็ วันสิ้นอายุภาษีครั้งต่อไปคือปีอะไรนะครับแล้วก็ ประเภทรถนะครับแล้วก็ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือว่าผู้ครอบครองรถนะครับกรณีที่เรามีพรบแล้วนะครับให้เลือกไปที่มีแล้วนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขกรมธรรม์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีนะครับ ให้เราคลิกที่ซื้อพรบออนไลน์นะครับ แล้วก็มาเลือกบริษัทประกันภัยนะครับ ว่าเราจะเลือกของใครนะครับ เลือกบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ซื้อพรบออนไลน์นะครับ ระบบก็จะลิงก์มาที่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทประกันภัยที่เราคลิกเลือกนะครับ แล้วก็จะโยนข้อมูลจากกรมการขนส่งมาด้วยนะครับ เราไม่ต้องไปกรอกใหม่นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกช่องทางในการจัดส่งเอกสารนะครับ สำหรับกรณีนี้นะครับ ผมเลือกทั้งอีเมลแล้วก็ไปรษณีย์นะครับ ตรวจสอบเบี้ยประกันภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อ่านนโยบายแล้วก็เงื่อนไขนะครับ อ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่านนโยบายและเงื่อนไขเรียบร้อยนะครับ ให้คลิกที่ยอมรับนะครับ ยอมรับตัวนี้นะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ ระบบจะให้เราตรวจสอบความถูกต้องก่อนการชำระเงินนะครับ ถ้าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็คลิกที่ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ไปชำระเงินนะครับ พอมาถึงหน้าชำระเงินนะครับ เราก็กรอกเลขบัตรเครดิตลงไปนะครับ เมื่อทำการชำระเงินเสร็จสิ้นนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม continue นะครับ ก็คือการชำระเรียบร้อยนะครับ ในการซื้อพรบนะครับ แล้วก็คลิกที่กลับไปที่ระบบกรมขนส่งนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็คลิกที่มีแล้วนะครับ เราก็เลือกบริษัทประกันภัยที่เราเพิ่งต่อไปนะครับ แล้วก็กรอกเลขกรมธรรม์ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตรวจสอบนะครับ รายการที่ต้องชำระนะครับ ก็จะมีเงินภาษีนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เป็นรถสี่ประตูนะครับ รถกระบะสี่ประตู ก็ชำระภาษีเนี่ย ราคาจะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ก็คือ สามพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็มีเงินเพิ่มนะครับ ที่โดนค่าปรับล่าช้าไปนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งเอกสารนะครับ แล้วก็มีนี่คือยอดรวมนะครับ ที่เราต้องชำระนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็คลิกที่กรอกสถานที่จัดส่งเอกสารนะครับ คลิกปุ่มตกลงนะครับ สถานที่จัดส่งเอกสารนะครับ เราก็ระบุข้อมูลลงไปนะครับ หลังจากที่เรากรอกสถานที่จัดส่งเอกสารเรียบร้อยนะครับ ก็ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเรากรอกข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ก็คลิกที่เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ วิธีการชำระเงินเนี่ยก็สามารถชำระได้ สาม ช่องทางนะครับ ก็ชำระโดยหักจากบัญชีเงินฝากธนาคารของเรานะครับ ชำระผ่านบัตรเครดิต หรือว่าชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะครับ สำหรับผมนะครับจะชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็คลิกที่ชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ คลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ ดูข้อมูลนะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับ เราก็คลิกที่ยืนยันการชำระภาษีรถยนต์นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มตกลงนะครับ ยืนยันแล้วก็ตกลงนะครับ ระบบก็จะมาที่หน้าการชำระเงินนะครับ ก็ใส่ข้อมูลการชำระเงินของเราลงไปนะครับ กรอกข้อมูลเสร็จนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Submit นะครับ จากที่เราชำระเงินสำเร็จนะครับ ระบบก็จะกลับมาที่หน้ากรมการขนส่งนะครับ ก็จะแสดงสถานะการชำระเงิน แล้วก็การทำรายการของเราว่าทำรายการสำเร็จนะครับ ทีนี้เราก็ลองกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มารีเฟรชดูนะครับ ในส่วนของการต่อภาษีของเรานะครับ ก็จะขึ้นสถานะประมาณนี้นะครับ สถานะดำเนินการนะครับ ก็คือกำลังดำเนินการนะครับ ถ้าเกิดว่าทางกรมการขนส่งนะครับ เขามีการจัดส่งเอกสารให้เราเนี่ย ก็จะขึ้นวันที่จัดส่งเอกสารแล้วก็เลข อี เอ็ม เอส นะครับ ก็รอนะครับ ทีนี้ก็รอประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ กรมการขนส่งก็จะส่งป้ายภาษีให้เราเราเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ ที่รถนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ การชำระภาษีรถยนต์ออนไลน์นะครับ รถเกิน เจ็ด ปี อายุเกิน เจ็ด ปี ก็สามารถต่อภาษีออนไลน์ได้นะครับ แต่ก่อนเขาไม่ให้นะครับ ต้องเข้าไปขนส่งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โรคติดต่อโควิดนะครับ ก็เขาพยายามเลี่ยงไม่ให้คนเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะต่อออนไลน์ได้นะครับ ก็ทำแบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ